I don't need anything to make me satisfied, 'cause the music does the good and it gets me, it gets me every time.
มาฮัลโหลท่านผู้ชม ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Fahad Gamer .TV และวันนี้ผมจะมาเปิดศักราชใหม่นั่นเองของการเล่นเอาชีวิตรอดซีซั่นหก ผมสัญญาว่าซีซั่นนี้ ผมจะเล่นเอาให้จบไปเลยคือเอาสัก สี่สิบถึงห้าสิบ episode ไปเลย โอเค เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อว่า Survival Season หกเนาะ S U คิดยังไงเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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  S U R R V นี่ Survival ถูกป่าวะ โอเค ถูกต้อง S S หก นี่เป็น Survival Season หก นั่นเอง พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลย ไป คือวันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันนั่นเองเนาะ ผมคิดถึงเอาชีวิตรอดมาก ผมอยากกลับมาเล่นเอาชีวิตรอดอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในวันนี้แหละผมจะมาเล่นนะครับ โอเค เราเกิดมาในโลกที่ เอ๊ะ มีอะไรไหม ไม่มีเนาะ ว้าว เกิดมาโลกดีมาก ก่อนอื่นผมเห็นแกะ เดี๋ยวผมก็ต้องสังหารแกะก่อนนั่นเอง ซีซั่นนี้ผมจะสอนสร้างฟาร์ม เอ่อ อะไรอ่ะ ไม่ครับ ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ มา เดี๋ยวเจอแกะก็ต้องฆ่าแกะก่อนนั่นเองเนาะ ปุ๊บ โอ้ย อยากเล่นเอาชีวิตรอดมานานแล้ว แต่แบบว่า ไปแอบเฮ้ยทุกคนผมเจอ dark oak ว่ะ เฮ้ย จะไปอม dark oak เว้ย โอเค ผมเจอแกะอีกแล้วทุกคน ว้า รู้สึกว่า lag มาก เฮ้ย เจอถ้ำมา เดี๋ยวเรามาตัดต้นไม้กันก่อนเลยดีกว่า ซึ่งการตัดต้นไม้ผมระบบเดิมเลยครับ Data Pack ครับ มดนี้ผมรู้สึกว่าเคยมีคนแจกเนาะ ลองไปหาดู ไปหาดู อันนี้ที่ผมทำมาเพื่อความสะดวกสบายในการถ่ายทำคลิปนั่นเอง เนาะ ไม่ใช่แบบว่า โกงอะไรเนาะ คือแบบว่าช่วยในการทำคลิปนั่นเองเนาะ จะได้แบบว่าเริ่มคลิปเร็วๆ แล้วก็ได้สร้างอะไรแบบว่าเร็วๆด้วย ซีซั่นนี้ผมสอนสร้างวงจรเยอะแน่ ผมสัญญาไว้เลย เอาให้ได้สักห้าสิบ episode โอเค ถ้าอยากได้ต้นไม้เยอะๆเนาะ แนะนำนะครับ ให้ตัด ต้นไม้ต้นใหญ่เนาะ นี่ โอเค โอเค มา เริ่มแรก คราฟโต๊ะคราฟกันก่อนเลยดีกว่า คือแต่ละสูตรคราฟมันก็มีการเพิ่มสูตรคราฟมานิดนึงเนาะ อันนี้ผมขอแจ้งไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวทุกคนแบบว่าสงสัยอีกว่า เออ คราฟยังไงอะไรแบบไหนเนาะ นี่เห็นไหม ก็จะมี water stick รูปของผมแล้วก็รูปเพื่อนผมเนาะ อะไรวะ what อ๋อ น่าจะเป็นรูป รูปอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แต่มันบั๊ก โอเค เดี๋ยวผมมาขอครับ อ่า อะไรอะไรวะ โอ๊ก pickaxe โอเค เมื่อได้สามก้อนเรียบร้อยเนาะ ให้เรา craft เป็น pickaxe หิน นี่ เราจะได้ขุดอย่างรวดเร็วไง เฮ้ย ผมเจอเหล็กว่ะทุกคน นี่ เจอเหล็กด้วย ว้าว เสียงเหมือน skeleton อยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวขอเตรียมหินไว้ก่อน เดี๋ยวไว้ต่อตัว เอาหินมาไว้ตรงนี้เลย โอเค เว้นได้เนอะเว้นได้ ลืมบอก ลืมบอก ปึ๊บ เพื่อนทักมาอีกแล้วแน่ ว้าว เยอะมากทุกคนดู ผมเป็นระบบที่ผมเพิ่มมาเนาะในการแบบว่า ให้มันขุดทุกอย่างแบบว่าเร็วๆอะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวขอขึ้นกลับไปก่อน ขอขุดหินไปสักนิดนึงก็แล้วกัน โอเค มา เดี๋ยวจะมาคราฟอุปกรณ์ให้ครบไปเลย ผมจะใช้ดาบ ขวาน เชเวล แล้วก็อันนี้วางตรงนี้ เดี๋ยวผมจะคราฟเตียงก่อนเนาะ เตียงสีเหลืองมา โอเค ได้สีเตียงสีเหลืองมันที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมขอ ขุดหินไว้สิอีกสักนิดนึง ขุดไปเลย เอ่อ ไม่รู้จะขุดไปทำอะไรเนาะ นิดนึงจริง ขุดไปได้สัก ก้อนสองก้อน โอเค อันนี้มันเหลือเนาะ เนี่ย โอ๊กสปริงนี่มันเสียดาย เก็บไปเถอะ เก็บไปสร้างฟาร์ม สร้างฟาร์มต้นไม้นี่ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วยเพราะว่ามันติดสอบไง ติดสอบผมก็เลยแบบว่า ไม่ได้ลงคลิป เดี๋ยวขอล่าเลือดล่าเนื้อนิดนึง โอเค เสียงข้อ เสียงแจ้งเตือนมันเข้ามาว่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เสียงปุ๊บ โอเค ปิดละ มันจะสั่นอย่างเดียวแล้ว เฮ้ย ไบโอมดอกไม้เหรอ เฮ้ย น่าจะอยู่ แต่แถวนี้แหละ เดี๋ยวดูพื้นที่สักนิดนึง สปอนช้างใน Minecraft พี อี เนาะ เราก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เพราะสปอนช้างใน Minecraft พี อี มันไม่สามารถทำงานเหมือนในคอมได้นั่นเองเนาะ จริง ตอนนั้นผมเล่นมากี่ซีซั่นแล้วอะผมว่า เฮ้ย ผมจะแบบว่ายังไงเขาเรียก ใช้ใช้สปอนช้างให้เกิดประโยชน์ สุดท้ายไม่สำเร็จครับ สปอนช้างใช้ไม่ได้ครับ ผมไปที่อื่นแล้ว แล้วก็ บินกลับมา คือผมเผาแร่ไว้ ผมเผาแร่ตั้งเอาไว้ หลังจากนั้น ผมก็ไป บินไปเล่นๆแหละ แล้วก็บินกลับมา ก็เหมือนเดิม ทุกอย่าง โอเค ผมจะอยู่ในไบโอม Flower Forest เนาะ ออกเสียงถูกไหม ออกเสียงผิด ขออภัยด้วยนะครับ ผมจะอยู่ในไบโอมนี้แหละ นี่ ดู มีความ มีความสวยงามมากทุกคน ไบโอมดอกไม้เนี่ย เดี๋ยวขึ้น ขึ้นที่สูงนิดนึง จะสร้างบ้านตรงไหน บนเขาเหรอ จะสร้างบ้านบนภูเขาเลยเหรอ อืม น่าคิดเอ๊ะ เราจะสร้างตรงไหนดี อยากเจาะไปในภูเขานั่นแหละ แต่ขี้เกียจ อืม ยังไงดีอะ ข้างหลังก็เป็นสวอมแลนด์เนาะ อยากสร้างตรงนี้แหละ น่าจะสร้างบนภูเขา โอเค สร้างบนเขาใช่ไหม ปึ๊บ เรียบร้อย ไม้ผมเยอะไหมอะ ได้ไม้มาน้อยเกินไปอะ ตัดมาน้อยเกินผม ผมจะสร้างบนนี้นี่แหละ นี่ ตรงนี้เลย เอาตรงนี้แหละ โอเค ปุ๊บ ตัดเลย มา เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้แป๊บหนึ่งเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่ง ไปครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เคลียร์พื้นที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมขอทุบเตียงกันแล้วกันเนาะ ตั้งอยู่ตั้งนาน ปึ๊บ กดเซฟ โอเค หลังจากนั้นผมกะว่าผมจะสร้างบ้านแถวๆนี้เลยแหละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเคลียร์ใบไม้นิดนึง มา ได้ประมาณนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวผมขอเอาดอกไม้ด้วย <coughs> เสียงไปแล้ว เสียงไปแล้ว เดี๋ยวผมขอทุบดอกไม้ออกไปก่อนเนาะ ว่าเดี๋ยวยังไงผมก็ปลูกคืนนั่นแหละ อยากเซิร์ฟที่ผมแบบว่าเอามาแจกทุกคน แบบว่าไม่ใช่เอามาแจก เซิร์ฟที่ผมเอามารีวิว mod รีวิวอะไรพวกเนี้ย เจอแต่หมู่บ้านวิลเลจเจอร์ แต่ทำไมเซิร์ฟเราเอาเล่นเอาชีวิตรอดแล้วไม่เจอวะ งงมากเลย มา ตอนนี้เราได้ประมาณนี้ ผมต้องการเนื้อแกะเพื่อทำการกิน โอเค ต่อไปให้ผมคราฟกล่องนะครับผม ต่อไปขอนำเสนอ Data Pack ของตัวเองเหมือนเดิมเลยนะครับ วิธีครับ การคราฟกล่องปกติเราจะใช้ไม้แพงใช่ไหม ทำแบบนี้ แล้วก็เอาไม้แพงวางแบบนี้ใช่ไหม ปึ๊บ เราจะได้เป็นกล่อง แต่นี่มันเป็น Data Pack ของผมนะครับผม สามารถเอาไม้ล็อกวางแบบนี้ ได้เป็นกล่องเลย เห็นไหม จะเป็นแบบว่าประหยัดเวลานั่นเองเนาะ ไม่ใช่อะไรหรอก ปึ๊บ วางไปเลย เก็บของแป๊บหนึ่ง ขอเก็บแป๊บหนึ่งนะครับผม มา เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอร่างโครงบ้านไว้ก่อนว่าผมจะเอาบ้านประมาณไหนเนาะ จะเอาบ้านแบบว่ามีใต้ถุนหรือว่าไม่เอาบิแบบไม่มีใต้ถุนดีวะ เอาละ เอาละ คิดยากแล้ว จะเอาบ้านติดพื้นดีไหมวะ เอาแบบนี้ดีกว่า รู้แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ปึ๊บ ผมจะมีหน้าบ้านทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สวยว่ะ ตัดออกดีกว่า โอเค ตัดออก ตัดออก อืม เอายังไงเดีย ตัวบ้าน ผมจะเอายังไงดีวะ
เอาเดี๋ยวเล่นตัวรักดีก่อน
ว่าแมกเนต แต่ผมยังมีอุปกรณ์ไม่ครบ มันก็เลยคราฟไม่ได้ ตัดต่อครับ ไปครับ อือหือ เอาดิ ไม่ค้างให้มันรู้ไป เอา เอาอีก อือหือ โอ้สิ้นสุดแล้ว ปึ๊บ โอเค มันแหลกมากดูไอเทมดิ โอเค มา หลังจากนั้นก็เดินเก็บไอเทมครับ เดินเก็บไปเรื่อยๆ
มันก็ไปเล่นเลยก็แบบ
นี่ ผมก็ต้องปลูกใหม่อีกรอบหนึ่ง คือต้นนั้น อ่า ต้นโอ๊กเนาะ มันให้ไม่ค่อยเยอะด้วยแหละ ไม้ไม่เหมือนต้นสปูด ต้นสปูดมันจะเยอะกว่า เยอะจนแบบว่าไม่รู้จะเอาไป ไปทำอะไรดีอะ เยอะมาก ได้ไม้มาแบบว่า ล้นกล่อง อันนี้ก็รอให้ใบไม้มันร่วงเนาะ โอเค วิจิดาวอะ เดี๋ยวผมขอไปสร้างบ้านต่อดีกว่าเนาะ เป็นไทม์แลปเหมือนเดิมเลย ไป โอเค ตอนนี้ไม้ผมมันไม่พอทุกคน ไม่ใช่ไม้อะไรเนาะ ผมต้องการไม้ โอ้ย ฝนตกอีก โอ้ ผมต้องการ dark oak ทุกคน แล้วผมก็กลับมาที่ spawn ช้างเหมือนเดิม ผมต้องการ dark oak แบบว่าเยอะ dark oak อยู่ตรงไหนวะ ผมหาไม่เจอวะ จำไม่ได้แล้ว ว่า dark oak มันอยู่ที่ไหน โอเค เจอแล้ว เจอแล้ว เจอ dark oak แล้ว ปูม โอ้โห ดูซอมบี้วิลเลเจอร์ดิทุกคน เยอะมาก โอ้ my god อันนี้ผมจะกลับบ้านทางไหนเนี่ย ผมมาจาก อ๋อ นี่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  บ้านผมอยู่ทางนี้ เดี๋ยวขอล่าสัตว์ไปนิดนึงดีกว่า ไหนๆก็มาแล้ว ขอล่าไปนิดนึง นี่ ล่า ล่าเนื้อแกะนี่แหละ โอเค สวัสดี สำหรับ episode นี้ในการเล่นเอาชีวิตรอด ผมขอจบเพียงแค่นี้กันแล้วกันเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าคุณคิดว่ามันสนุกมากก็อย่าลืมกดแชร์กันแล้วกัน โอเค ถ้าอยากให้เล่นต่อ เอ้ย หรือว่าไม่ใช่ให้อยากเล่น ถ้าอยากให้สร้างอะไรต่อในภาย พา part หน้าเนาะ เดี๋ยวผมจะมาสร้างต่อ โอเค สำหรับ episode นี้ก็จบเพียงแค่นี้ก็แล้วกัน เจอกันใหม่ใน episode หน้าครับผม bye ไปละ โอ้ ชอบมาก เอาชีวิตรอด อยากเล่นได้หลายๆ part เลย